สวัสดีจ้า มาเก็บผักป่านำกันจ้ะ มื้อนี้ผักเสี้ยนฝรั่งหลายหลายงามนำจ้ะ กระเทียมก็เป็นดอกแล้วจ้ะ มาเด้อจ้ะมาไปนำกัน
อันนี้ก็กินได้เนาะจ้ะแต่ว่าบ่ค่อยกินปานใด เพราะว่าพอ ผักนี่ออกมาผักอื่นเต็มไปหมดแล้วจ้ะ This way. นี่เนาะ ผักเสี้ยนฝรั่งเนาะจ้ะรุ่นแรกสิแซ่บจ้ะ สิออกหวานบ่ขม บ่ขมแห้งเนาะจ้ะ เคย กินใส่ออมเนาะจ้ะลองให้ไปใส่ออมมันขมผักขนาด ตอนหลังๆมาก็เลย คั้นส้มอย่างเดียวจ้ะ เก็บมาคั้นส้ม หลาย
เดี๋ยวมาฟังสามีข่อยเด้อ เลาว่าเก็บไปหยังหลายแท้พะนะ กินบ่หมดดอกพะนะเลาว่า
You're not going to be able to eat all that.
Um, it's for pickle, not for eating. Yeah. ที่จริงแล้ว ส่วนโตมักขนาดส่ำนี้จ้ะ คิดว่าแซ่บที่สุด เพราะว่ามันทันได้ออกดอกเนาะจ้ะ มันสิออกหวานๆนี่ ทันได้ออกดอกนี่สิหวาน นี่สิพาเก็บต่อนี่ นี่ ส่ำนี่กำลังแซ่บจ้ะ อ่ะบัดนกบัดขี้ใส่ โอ้ยเนาะ ฝรั่งเอิ้นเอิ้น garlic mustard หรือว่า Jack of the Hedge เด้อจ้ะนี่ เพราะว่ามันเกิดตามริมรั้วเนาะจ้ะ นี่หลายค่ะจ้ะกำลังงาม กำลังคั้นส้มแซ่บเนาะจ้ะ ส่ำนี้ ย่างผ่านก็อดเก็บบ่ได้จ้ะ ว่าสิผ่านก็งามงามจ้ะ คุณ ว่าสิย่างผ่านเด้ แต่ก็งาม คุณหลายหลายจ้ะ เอาซะเนาะ มันงาม นี่ นี่จ้าได้แล้ว ผักเสี้ยนฝรั่งสามีข่อยย่างหนีข่อยซ้ำ ต้องเห็นหยุดเก็บต้นหลาย ต้องไปไกลแล้ว มาตัวนี้สามีตั้งชื่อให้เชดนัด เพิ่นเลี้ยงไว้แล้วแกก็สิ ขย่างมาแล้วแกก็สิมาเล่นนำแกก็สิย่างมานำนี่จ้ะ แกย่างมาเล่นนำอยู่เลย ที่ ตรงงามงามจ้ะ สีดำคือคือลูกเกาลัดเนาะจ้ะเนาะ แกเห็นของเห็นผักเสี้ยนอยู่ในมือสงสัยแกสิคิดว่า เฮาสิเอาผักเสี้ยนให้แกกินหรอคือจ้ะ เดี๋ยวย่างไป หยุดกันหาหม่องหยุดกัน แล้วก็พุ่นหลายจ้ะไปหัวมุมนั่นนะ แล้วก็เดี๋ยวจังสิ บ่ฮู้ว่า ผักเสี้ยนฝรั่งนี่หมากินได้บ่ ย่านเขาย่านเขาเบื่ออยู่ พุ่น แกย่างไปแล้วจ้ะโอ้ยงามงามหมาตัวนี้ คือจังฮู้จักเฮานี่ล่ะจ้ะสิย่างมาเล่นกับเฮาอยู่เรื่อย <laughs> Yeah, I think I think he saw some nice green. He saw some nice green. He thinking it's for me. Nikki, can you please stop? Put some in the bag for me. Hello. Can I touch you? Can I touch you? I will have to wash my hand afterward. <laughs> You see what he doing? He gonna bite mine.
Don't mess with me.
กระเทียมป่าจ้ะ
Yeah, keep walking, honey bun. You don't want to get wet.
เริ่มเป็น ดอกแล้ว หลายคัก งามงามจ้ะ
อ่าฝนมาอีกแล้วจ้ะฝนไล่อีกแล้ว ผักตัวนี้ วูดชอเรล นะจ๊ะกินได้ออกเปรี้ยวๆแต่ว่าถ้าไผมีปัญหาเรื่องไต ก็ควรหลีกเลี่ยงเนาะจ้ะกวางแล่นตัดหน้าแต่ว่าถ่ายรูปบ่ทันจ้ะ เหลียวมาแต่ไกลนึกว่ามันผักเสี้ยนฝรั่งมาเบิ่งใกล้ๆจั่งรู้ว่าบ่แม่นจ้ะ มีไผรู้จักชื่อบ่น้อบอกชื่อแหน่เด้อจ้ะ ผักดอกสีขาวๆนี่ก็กินได้จ้ะ คล้ายๆกับหญ้าตีนตุ๊กแก แต่ว่าคนละอย่างกัน แต่ว่าซิมเบิ่งแล้วก็โอเคเนาะจ้ะ สิว่าสิเก็บได้ ก็เลยไปปล่อยไปจ้ะ พู้นสามีข้อยเลาย่างเร็วเร็ว เลาฟ้าวเมียว่าเดี๋ยวก็บ่สำบายอีกพะนะ พู้นไปฮอดไกลแล้ว แต่ช่วงบ่สำบายเลาดูแลดีดีแหมจ้ะ ดอกกระเทียมงามๆสิแช่น้ำไว้ก่อนเนาะจ้ะ มื้อรุนจั่งค่อยมาเฮ็ดกับข้าวจ้ะ มาล้างผักเสี้ยนฝรั่งก่อนนะจ้ะ ล้างน้ำแรกนี่เห็น อ่า แมลงติดมาหลายหลายจ้ะ ก็เลยต้องล้างอีกน้ำเนาะจ้ะ พอดีแช่น้ำไว้โดนโพด ใบข้างล่างมันช้ำจ้ะ ก็มาดึงใบข้างล่างออกนำ ก็เลยกลายเป็นว่าต้องล้างหลายน้ำจ้ะ ไปไปมามาล้างห้าน้ำพู้นนะจ้ะ เดี๋ยวล้างแล้วแล้วสิเอาเข้าไปคั้นส้มในบ้านนะจ้ะ คราวนี้สิลองใส่เกลือเคลติกกับเกลือฮิมาลาเบิ่งเนาะจ้ะ เขาว่ามีสารอาหารหลายกว่าเกลือทะเลธรรมดา เพราะว่ายังทันได้เอาสารอาหาร เขาเอิ้น trace element ออกเนาะจ้ะ คั้นรอบหนึ่งแล้วเอาสิเอาไปล้างเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิมาคั้นใหม่อีกรอบเนาะจ้ะ ใส่เกลือผสมจ้ะ มันสิมีฮิมาลาแล้วก็เคลติกลองเบิ่ง เขาบอกมีสารอาหารหลายอย่างดีต่อสุขภาพก็เลยสิลองเบิ่งจ้ะ ที่จริงคั้นส้มผักผักเสี้ยนฝรั่งนี่สิแซ่บกว่า กระเทียมป่าเดะจ้ะ แล้วก็ถ้าเราไปเก็บ อ่อนอ่อนอยู่นี่ มันสิออก ขมอมหวานสิแซ่บกว่าพอออกดอกนะจ้ะ เดี๋ยวเราสิใส่ขวดโหลซะก่อน แล้วก็สิใส่น้ำซาวเข้าเนาะจ้ะ ปีหนึ่งลางเที่ยก็ได้ เก็บมาคั้นเที่ยวหนึ่ง ส่วนใหญ่อย่างมากก็แค่ปีละครั้งจ้ะ บางปีก็อาจสิเป็นสองครั้งถ้าหมู่คนไทยเพิ่นมายาม ประมาณสองมื้อก็กินได้จ้ะ แต่ว่ามันสิทันได้เปรี้ยวเนาะจ้ะ มักเปรี้ยวๆก็สิท่าพู้นล่ะจ้ะ ห้าหก ห้าหกมื้อถึงเจ็ดมื้อพู้นล่ะจั่งสิเอามากินจ้ะ
ขอบคุณด้วยจ้าที่แวะเข้ามาชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า